จ้ะลีมาลีมีลีมา อู้นเขาก็สูงอยู่นู่นจ้ะที่เรามาตรงนู้นบ้านยาดาวมากับบ้านมาตรงนู้น นี่จ้ะ นี่เราก็มาถึงปั้มนำ้มันแล้ว เราก็พักรถกันด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแล้วจ้ะ มาหาของกินแหละ มาเด้อจ้ะ กินแล้วกัน มาเด้อจ้ะ กินนี่ ไอ้ฮอทดอกครับขนมปัง จ้ะ เอากินร้อนๆแต่มีแรงมาจ้ะ กระเป๋าไม่ถอด ขนาด ร้อนๆยังกินได้ไม่ร้อนนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ ร้อนตอนไหนก็ไม่ว่าร้อน มันหนาวเนาะ จะพาจะพากระนับ ฉันนั่งกันนี่อึดอัด นั่งอึดอัดไม่สะดวก จะพามันหลายชั้นด้วย นี่ครั้งแรกเลยจากที่ย่าดามานั่งกินในปั้มนำ้มันมันจะซื้อออกไปกินข้างนอก ไม่ค่อยนั่งกินในปั๊ม ไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยจ้ะ ผมนั่งกินกันนี่ อึดอัดจะพาหลายชั้น แม่จ๊ะ
Vadå?
ก็เมีย
Nej, det är lite
มันไม่ได้อยู่ดอกพี่น้องแต่อยากกินร้อนๆ
Kan
เราก็ที่มานั่งพักเฉยๆมันก็น่าเกลียดเนาะ เราก็ต้องซื้อกินที่สองอัน อันหนึ่งสองเท่าไปยังขึ้นน่าเกลียดพอ กินอันคนละอันเนี่ยสองเท่าคนละอันอันเท่าหนึ่งอันหนึ่ง กินไม่หมดสิ ทานไม่ย่ำ
Måste
อืม
kan du ta? Har du noe å putte i?
อืม อืมอันนี้ถ้าอัน อันบุตรกินไม่ไหว กินไม่ถึง คุณปู่ก็อิ่ม แต่ว่าแมทอกเซเมนเนี่ย
Mm.
อืมไปกินน้ำในรถพี่น้อง อาหารเราก็เอามาจาก
Jeg tror vi er nødt til å ta med. Har du noe å putte i?
นะ ingenting
Har du ingenting å putte i?
อืม จ้ะ อิ่ม พูดเสียงดังกันนะจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็อยู่ในปั๊มนะจ๊ะเนาะ น้ำ ไปเข้าห้องน้ำแล้วจ้ะยังต้องคุณปู่ยังไม่ได้เข้าแต่ยายจะไปนั่งรอคุณปู่ในรถให้คุณปู่อิ่มก่อน ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องคุณปู่กินอันของยาหมดอะปู่ที่เข้าห้องน้ำแล้วยาก็นั่งรอคุณปู่แล้วก็จะไปรถ เคไปเจอกันในรถนะจ๊ะเนาะ เกรงใจเขาเพราะว่าฝรั่งก็ไม่เหมือนคนไทย เขาไม่นั่นเห็นเองถือกล้องถือถ่ายเขาก็ไม่ค่อยนั่นนะจ๊ะ อืม อืม อาหารไหนเจ๊จะไปเจอกันในรถเนาะอ่านพาไปดูขาทางขากลับบ้านจ้ะพี่น้องไป ให้ดูในปั๊มตอนนี้ยาให้ดูน้ำปั๊มน้ำมันนิดนึงด้วยจ้ะแอบเขา ปั๊มน้ำมันก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปั๊มน้ำมันเนาะ จ้ะ มันขายของ ดูแค่นี้กันเนาะท่านเนาะ จ้ะ <laughs> เจ๊งใจเขา มีห้องน้ำ ปั๊มก็นี่มีห้องน้ำเขาในตัวจ้ะ ทางไปห้องน้ำ นั่งรอคุณปู่ นั่งรอคุณปู่จ้ะคุณปู่เข้าห้องน้ำนะที่น่ะนานนาน <laughs> ย่าก็ต้องมานั่งรอแอบถ่ายจ้ะแอบถ่าย แอบถ่ายในปั๊มน้ำมันด้วยจ้ะ กินข้าวอีกกินนมเองฮอทดอกก็ขนมปังร้อนๆกินไม่หมดคุณปู่กินนั่นก็เพิ่มมาจ้ะ ปู่ก็เสียดายก็ก็อิ่มพากันเอาอันใหญ่ปวดฮอทดอก คุณปู่ออกมาแล้วจ้ะไป ไปโจจ้ะไป อันนี้เราก็ออกข้างนอกกันจ้ะพี่น้อง กลับบ้านกันแล้วจ้ะที่ นั่งไปนั่งรถกลับบ้านกันนะทีนี้ พี่ที่ทางนอกนู้นจ้ะเนาะ อู้ตุ๊กตา ปลาเลย ถนนลื่นพี่น้อง มันอันตรายอันตรายเลยตรงนั้น โอ้โห ปืดปืด มันที่ลาดปูนแต่ก็ลื่นเลยจ้ะ สั่นเลยจ้ะ ดูที่ที่ทัดเนาะ ปั๊มน้ำมันจ้ะ ให้คุณปู่ล้างมือให้จ้ะ ล้างพอแล้วนี้ โอ้เย็นเย็นนี่ อันที่ดาอันที่ดาอันเดียที่ดา เดี๋ยวนะซีดา บอกไม่ทันเนี่ย นิดนิดไหมล่ะ ทักทัก ล้างพร้อมนั่นเฉยๆพี่น้อง ล้างพร้อมมันจะสกปรกหลายเฉยพอเย็นจับ เออฮอทดอกเนาะไม่ได้จับแต่แต่ว่าไอ้เคชุบเคชุบอะไรมันน่ะ พี่น้องให้ดูทั้งหมด นี่จ้ะ ย่าดาวจะพาดูบนยอดเขา บนยอดเขาสูงนี่ต้องปั๊มยึดยึดปั๊มน้ำมันด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็จะไปดูบนยอดเขา ดูวิวทิวทัศน์ นี่คือปั๊มน้ำมันเอ Vollan Heter Vollan ikke sant ฮะ ปั๊มน้ำมัน Vollan พวกเราอยู่ปั๊มเอออะไรประเทศเอ bensinstasjon เฮ็ดแต่
Shell, Shell.
Shell ปั๊มหอย <laughs> นี่จ้ะวิวทิวทัศน์ ช่วงเวลานี่ก็ ค่ำๆจ้ะจ้ะที่นี่กินอิ่มที่นี่ยากะที่อวยกลับนี่พี่น้อง ที่อวยกลับจ้ะอวยกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปขากลับบ้านเด้อจ้ะ อืมไปดูขากลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้กันนี่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวทำคลิปต่อไปกันจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า มาเด้อที่ไปนั่นไปดูคลิปตอนต่อไปกันอีกเด้อจ้าเด้อ อันนี้จ้ะนั่นแหละ ไปดูคลิปตอนต่อไปย่าที่ถ่ายให้ดูตอนเขาเอเรียนไอ้บอลหิมะ บอลทะเลเป็นน้ำแข็งกันคลิปต่อไปจ้ะ ย่ามานั่งรถแต่หนาว ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่